ฝากตามสายลมมาศรัทธาท่านที่เชียร์ซอย และแฟนๆ เอ๋ย ผมยอดชาย ขอเป็นลูกผู้น้อยสิลำร้องแม่นกล่อมแฟน ศิลปินรุ่นพี่ เพิ่นโด่งดังเด้อทั่วแคว้น แฟนเคยฮักกะมีหลาย
ยอด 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 ขออนุญาต
เนี่ย
มียอดชายเจริญศิลป์นี่ ยอดชายเนี่ย มีนางเอกไป สิลำเรื่องหยัง มีนางเอกไป
นางเอกกำลังหา
มาสมัคร
โอ้ นางเอกอีนี่
เอาว่า โอ้ย ใส่
ยอดชายเจริญศิลป์ <laughs> สมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมดาวศิลปินหมอลำหลายคณะ
หลายคณะ
นำโดยศิลปินผู้ไทย วีรพงษ์ วงศ์ศิลป์ ยอดชายเจริญศิลป์ หมอลำเจริญศิลป์ อันนี้ดาวภูดิน
ไอ้ อันนี้ศิลป์นำเขาเหรอ
อันนี้
เพี้ยนางเอก เห็นไปนางเอกอ่ะ
เป็นตาอ่อนซ้อนเด้อ
ใส่เพี้ย
เพี้ยนางเอก
ไม่ได้ เพี้ยมันเป็นโตสั่นบ่
ขวัญใจเพชรโพนทอง อันนี้มาจากไสก่อนนี่
พระเอกกันอะไรเนี่ย
ครับ ขวัญใจเพชรสยาม
ขวัญใจเพชรสยามจากหนองกรุงศรี
นี่ละผู้ถอดค่าปีหน้า
โอ้ย นี่สอน
แล้วมาวันนี้ขอบคุณแฟนทางลุงป้า ฝากตามสายลมมาศรัทธาท่านที่เชียร์ซอย และแฟนๆ เอ๋ย ผมยอดชาย ขอเป็นลูกผู้น้อยสิลำร้องแม่นกล่อมแฟน ศิลปินรุ่นพี่ เพิ่นโด่งดังเด้อทั่วแคว้น แฟนเคยฮักกะมีหลาย คุณแม่เอ๋ย ยอดขอเป็นลูกคนปาย ฝากแม่ยาย โอ้ย ให้เชียร์ยอง มาจักรจันทร์เขียวปะนี่ กันลำผู้ละ 4 นาที ตี 3 ก็บ่แล้ว เอาผู้ละครึ่งก่อนส่ำนี้ล่ะ
ข่อยสิว่าจังได๋นะบัดนี้พี่น้อง
อ่ะ สมมุติว่าตอนนี้บักเงาะออกมาฮอดพี่น้องพอดี
แล้วมาอีกแล้วครับท่านพระเอกหนุ่ม ท้าวเงาะป่ากาฬสินธุ์เหนือ ศิลปินนำยุคแอวอีสานกลางวันกวาง
รจนามาพี่ รจนามาพี่
เสียบ และฟ้าสีขาม ศิลปินผู้ไทยผมกะลุยน้อมาแล้วไปลำใส่ผู้สาวเซลติดเป็นปุ่ม โอ้ โอ้ยเป็นงูน
แล้วมาบัดนี้แม่มนท่าสิไขขอย่อคดีขึ้นมากล่าวถามลูกสาวผู้ต้นไปจนฮอดแม่นผู้ปลาย เอารถจะหน้าเมื่อนี้เสียให้เสียงเอาลูกเอาผัวเสด็จพ่อนะบอกให้แม่ตัดสินใจให้เจ้าเสี่ยวไผบอกแม่มนท่ามาลูก เสี่ยวบ่
โอ้ข่อยล่ำเรื่องไหนวะ
คือพ่อเอาเลยแหละเนาะ
นี่บอกน้อยเจ้าที่บ่ไปรถจะหน้า
คือพ่อว่าไปโลดติ
นี่ล่ะรับบทเป็นรถจะหน้านี่แม่มนท่า อันนี้บอกเงาะ ต้องเลือกเมื่อนี้เมื่อสุดท้ายเหลือแต่เจ้าผู้เดียว เอื่อยทั้งเจ็ดคนออกไปแล้ว
เอานั่งกะเอาเอากะเอาไป สะไพหมายามแมวโลดบ่ได้บ่
มันคือต่างกัน
เอาเลยได้บัตรดีกว่า นายกวีรพงษ์มาเลยได้บัตรพญาคู่น้อยแฟมิลี่พร้อมทีมงานเบิ่งเด้อจะเป็นคุ้มค่าค่ะอันมาทางเราเขาจะเป็น
รถจ้า
จ้า
คุ้มค่าค่ะจะมาทางไหนโอ้ยจะมาหลายเรื่อง
ฟังแน่ ฟังลูกแน่ จ้านั่งรถจะหน้าก็มาแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ได้เงินแล้วอุ้ย
นับกันนะนับกันนะ หารกันเด้อเออเอา
เอานี่ อยากได้ก็เอาโลดบัดนี้เอา
อยากได้ก็เอารอดบัดนี้บักงอมึงอยากได้บ่
รจนาจ๋า
จ้า
มื่อนี้ไอ้งอบาสิไปหาปูหาปลา หาเนี่ยอยู่ได้กินหา
เงาะเงาะเงาะมึงสิเลือกเอาท่านไหนรถจะหน้าสองคนนี่ โอ้โหโหบักเงาะคือท่านี่วะ
เขาอยากบอกอยู่
อันขึ้นคักๆได้งอเด้อเลือกดีๆเด้อ
สู่ ของไงบ่ได้ดอก อ่ะตบมือเนี่ย
ปาดพ่อรถจะหน้าผู้นั้นบางงอมันเลือกไอ้นั่งรถจะหน้าลูกสาวหลายอีหลีตัวนี้อ่ะรถสอส่งเสริมนี่บ่เอาเลยมันของหน่อย ซอยซอยพี่น้องทั้งลองคำฟังสอยบัดเนี่ยซอยพี่น้องฟังสอยซอยซอยล่ะพี่น้องฟังสอยของใหญ่นี่มันมีค่าหลายหลายที่รถจานหน้ามันของใหญ่โจโกบักงอกข้าวโพดมักรถจานหน้าเอาสอส่งเสริมว่าของมันน้อย
ผู้ใดน้อยผู้ใดรู้สึกว่าเจ้าของน้อยถอยไป
ฮะ พระเอกก็ ตั้งใจ
ฟังตัวให้มันจบ
ล่ำบ่จบคือเศร้าอยู่นี่ล่ำให้มันจบซะก่อน
เอาเจ้าว่าให้รับพุละ4 นาที
อาจารย์รวมเลยบ่บัดนี้
เอาบ่
4 วิ
ซีวิบ่
แม่น
เอาบัดนี้
ผู้ข่อยล่ำไปนี่
บ่
จักเรื่องเนาะบัดนี้เนาะ
ห่วย เพชรพลทองบ่ทันล่ำน้ำหมู่
แมน บัดนี้ขวัญใจเพชรพลทองอีสานภูไทยฟังอีสานภูไทยแล้วมีอีกเด็ด17คณะในสมาคมเพียกับพระเอกพระเอกหน่อยคือกันเอาให้อีสานภูไทยลำสะก่อน
อันนี้ไอนี่
แล้วมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ เจร ในใส่เลื่อมเทียมจันทร์วันเพ็ญสองนำมากราบขึ้นสนองประคองดึงซอยไว้อย่าไล่ลางห่างกะเธอ ตัวกลม เอาพระเอกล่ำต่อบัดนี้
แล้วมาบัดนี้
รับสองคนเลยก็ได้
ลำสองคนเนาะ ตกมาในปีนี้บ่คือปีแต่ก่อนเก่า บ่ว่าหนุ่มว่าเฒ่าไว้คำเว้าบ่ย้อนกัน เฮ้ย สมัยโลกจอจันประสันแข่งแสนเสิงคนบ่เก่งใจกันบ่หวันกลัวกฎหมาย บาน
ขวัญใจเพชรพลทองก็ปากน้ำกาวเอิ้นมาตามหอมบ่แวหนี สามัคคีพลังรวมได้ห่วมกันจนมีปาย เริ่มจากใจแสงเคยกล้ามาร่วมทิมสัญญาเก่า พอคำผิวกะบ่เบา มโนในใจมากแท้บ่แวเลียวได้แต่งวง
4 ทุ่มก่อนคณะอีหยังนี่ว่า
มันหยังมาขี่ที่แต่กูสิล่ำกับบ่ได้ล่ำ
นะครับฝากน้ำพี่น้ำน้องไปเด้อคณะขวัญใจเพชรสยามครับอันนี้น้องเทปปี้พระเอกนะครับขวัญใจเพชรสยามได้ฝากน้ำพี่น้ำน้องไปกันแล้วกัน แล้วมาเถื่อนี่ละศรัทธา
เที่ยใดล่ะ
ลาฝากบทก่อนสำนวนหาว เสียงยาวยาวไปท้องถิ่น นุ่มกสินเด้อเสียงเอินแฟนแฟน เออหุ่น อังสนาม
ห้องห้องห้อง
เอาละนะเอาไอ้งอต่อ
ป้า มาแล้วแม่สอส่งเสริมน้ำคนหูผู้เคยอยู่เคยได้ผ่าน ศิลปะภาคอีสานสู่ตำนานตั้งแต่กี้บ่มีมือว่าสิเศร้า
ยุคนี้มันเป็นยุควัยรุ่น ต้องต่อยอดแมนเขาเป็นพ่อคู่แม่คู่
หยุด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 
แมน เอา
หมูเจ้าว่าต้องเว้า
ไม่เอา
ให้งอเว้าผู้เดียว
เอาให้ง้อเว้าเอา
นางเอกข่อยมาแล้วขอเสียงปรบมือหนะครับ
โอ้ดีบอกค่ะ
นี่แหละครับนางเอกผม
อันล่ำเบิดทุกคณะไปก่อนเดี๋ยวนี้
บอค่ะ
ยังคณะไหนว่าท่านล่ำ
ยังสอส่งเสริม
เอาล่ำล่ำ
คือซ่าได้นางอยู่
เสียงกาฬสินธุ์เขาจะขึ้นมาแล้วนี่ จะเป็นซา
ถือที่บ่เนาะบัดนี้เนาะ คันนี้ล่ะล้ำบ่ถือกอย่าว่าให้เด้อหัวหน้าเด้อ เพิ่นว่าหมอลำดีบ่หนีค่ายเสือมีลายบ่หนีถิ่น ลำสังวาสกาฬสินธุ์ทำนองกาเต้นก่อนขึ้นมาย้อนยุคสมัย
นางเอกไผก็ว่า
สอส่งเสริมค่ะ
เอาสอส่งเสริม เฮ้ยโมเมนผู้นี่บ่ลำครูบอกงอปีไก่
เอาล่ะเนาะแม่เนาะ
โอ้ยมสอง
ใส่นางเอกคณะเจ้าบัดที่นี่
มาไหนล่ะ
โอ้ยลำพูละขอรอแค่แล
เอาเพิ่นบอกมาให้ซีวิเนาะ พยานไก่เพิ่นสิปรับแพ้ซะนี่
เวลาบ่ไหล จักว่าลำเลียงในมูลเอเล่อยู่บัดนี้ งอปลาตอนจูดบังไฟก็มี
นี่
ไปขันลำลงแล้วกับพากันลงไปซะ ฟังเสียงกาฬสินธุ์เขา
ใกล้สิฮอดผาแดงแล้วบ่
พูดผาแดงตีสี่ตีห้าพูด นางเอกเสร็จแล้วนางเอกคอย ไอเลเซอร์นางเอกเสียงกาฬสินธุ์เด้อ เอาไปลงไปซะอัน
อันผู้นี้
เขาจะรับไปเรียนไปเล่าพี่น้องฟัง
แม่นางเอกบ่ค่ะ ผู้นี้บ่ให้แม่นางเอกบ่
ค่ะ บ่อันนี้ หัวหน้าบ่ง
สีนางเอกข่อยขึ้นมาไง
ไอเลเซอร์นางเอกเสียงกาฬสินธุ์ตบมือสวัสดี
ใกล้สิฮอดแม่ใหญ่บัวศรีไปเอาแม่ใหญ่บัวศรีไปไสบัด
สิรับไปเลี้ยงให้พี่น้องฟังจบเกียร์พุ่นละบัดนี้
อุ้ยมาแล้วเอาสิ
อันนี้เพิ่นรับจังหวัดรับเลี้ยงในมนเอเลียอยู่จังหวัดผาแดงนางไอ
เด่น
สังทองงอปลา
เด่น
ฮะฮะ
เจ้าเอิ้นผู้ใดมา
นางเอกเสียงกาฬสินธุ์
นางเอกเสียงกาฬสินธุ์ มันแม่นบ่เจ้าเบิ่งกันนะ
แม่นตัว
เบิ่งกันนะ
โอ้โหย
อันว่างหันคือยืนสาบลาบอยู่ อันมีแต่ผู้เฒ่าๆก็ยังมีข่อยผู้เดียวว่าเฒ่าปานใด
อันนางเอกบอกแค่นี้
จ้า
อันนางเอกจะได้มาเท่าคักแท้
อันมีแต่ผู้ว่าเฒ่าเฒ่า
เออ
เฒ่าจังไหน แต่ย่ำข่อยเป็นแสนเป็นเสาสิตายคือบ่ไปจ้าง ไปจ้างย่ำเฒ่ามันก็เฒ่าทุกคน
โอ้ย
โอ้แม่นบ่พี่น้อง
บอกน้องสีก็เปลี่ยนเนาะ ปัดตอนไปจ้างตอนในรูปโปสเตอร์มันคือบ่เป็นแท็กซี่คือเป็นผู้งามๆอยู่
สิเอาหนาจังซี่บ่มาไทยให้คนเบิ่งมันสิได้งานพองาน
เอาตัวพี่ตัวน้องตัวสันว่าอยู่นี่
โว้ยแต่บ่ตัวที่ได้เงิน โอ้ยข่อยจะมาปวดขาหาเก้าอี้มาข่อยนั่งมันเป็นหยัง
เอาท่านจะล่ำโยกกับสีนั่งแหละทีเดียวนี้
เบาหวานข่อยที่คืนนั่นน่ะ
โอ้ย เอาล่ำล่ำมาพี่น้องฟังจักก่อนกันนะ ขอเก้าอี้จักตัวเนี้ยนักเอกคอยเบาหวานเกิด เอานัง
แล้วมาบัดนี้ย้อนก้าวสีสาไทยแก้วไอใจสดิน
สวดสวดจักบาทนะพี่น้อง
ศิลปินไทยฝ่ายสนมเอ้
ฟังกับลวดเสียงกันละเสียงรับดีจักสีเลยเหรอ
ยได้โฮม เอา
วงเอินเพิ่นล่ำว่าอันป่านนี้ดอกก็เสียง โอ้ยผาแดก มันประทัดหัวคิ้วผาแดกได้เดี๋ยวนี้ เขาล่ำเลียงนั่งไอ้ซื้อ
แล้วคนทั้งหลายก็มาเฝ้าปรึกษากันจนเอาวัง เสด็จไปในวังพญาของพ่อเจ้ากำลังเว้ากล่าวจา
ก่อนนี่ละก่อนนี่ละ ก่อนนี่ละเราได้ ศิลปินมรดกอีสานก่อนนี่ละ ฟังพี่น้อง
แล้วไปเว้านั่น
นะ
สิจ้างมาฟังหรือสิจ้างมาเว้าแข่ง
ไปกันย่องเจ้าย่านเพิ่นบ่หูจ๋า
โอ้ยเป็นเหมือนบ้านบ่บ้านนั่น
บ่ละ อาล่ำแม่ล่ำ
เศร้าเว้าบ้านนี้เขาจะล้ำ หอดใจเราบ่บุญ
ว่านั่งไงเหรอ
หอดนั่งไง เว้าง่าย ขอเดชะกันระยะลูกผู้น้อยพร้อมทั้งหมู่สาวสนม
รับไปเลยเด้อข่อยนั่งฟังแซ่บๆกันนะ
มาโฮมกันอยู่ในวังได้นางยายเป็นลา
รับไปเลยได้แม่ข่อยบ่บอกดอกข่อยที่นั่งฟังแซ่บๆคือพี่น้องตารางเนี่ยรับไป
เป็นแม่มหยังก็ดอกกระเดียเท่ศูนย์แล้วมันนี่ศูนย์แล้ว
เอาจุ
มาล่ำหัวก่อนมันดอกสิมาล่ำยากปันนี่
เอาคือล่ำหน่อยเถอะ
น้อยตัวสิมาล่ำครบไหนก็เบ้าแข้งเบ้าแข้ง
เอาข่อยก็ย่องเจ้า เอากันจะกะร้องเพลงสู้พี่น้องฟังสั่นคนอยากฟ้อนเลย
แห้งหยังอีก
เอาเพลงเก่าๆคือพี่น้องนั่งอยู่หั่น ร้องได้อยี่บ่
ฟังเพลงเก่าๆเป็นโบราณ
มันมาฟังล่ำขึ้นมาล่ำเบียร์ยาขีบเหรอทักนี่
เอาจังสี่ซา
จักได
ขี่รถมาทาง
เออ
หน้าข้าเจ้าบ่มีน้ำ
เป็นหยัง
แห้งแห้งมีแต่หญ้า
โอ้ยจะไปบอกแขกเนาะ
บ่คักยังไงมันข้าเจ้าใส่หญ้าที่มันทางพี่กินหญ้าบ่ จังได๋จังเอาหญ้าไปวานแทนเขา
มันไม่หยามาน้ำพันเขา
พันกับพันโพดพันเกิน
เพิ่นมาว่าจังซั่นได้บัดนี้
ว่าจังไหน
เกี่ยวไปโลดหญ้ากับเขามันราคาเดียวกันล่ะเพิ่นว่า
สะออนเขาสื่ออีเมตัว กันบ่ได้แก้ขึ้นมา
เอาลองอย่าเว้าดู
เอาจังสี่สิร้องให้ฝนตก
ห่วยคือว่าจังซั่น
ตกไว้ดีซะล่ะ
จะได้ล่ำต่อสิร้องฝนตก
เพลงฝนเดือนหก
เออ เอาจารย์ตีหนูเพิ่นแน่
เล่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  ไปงานไหนก็บอกงานนั้นเดี๋ยวสุมาคุยหน่อยบ่จื้อหยังเลย
ตะลอง ลองเป็นแต่สแตกว่าเราตะล่ำกันในเทละเครื่องหนึ่ง
โอบโอบ โอบโอบอย่างเขาเดือนหกฝนกระตกพำพำโอบมันก็ เป็นอย่างเดียว เป็นอย่างมาเป่าน้ำใส่คนเนี่ยมันยังชุ่มอยู่นี่
ฝน เอากับอย่างเขาเดือนหกฝนก็ตกพับพั
โอ้ยตกกระตกโพดตกเกินเปียกหมดแล้วเป่าพิวพิวให้เพลินก็ได้ก็ต้องมาเป่าคักปานนี้
คอยเรียน คอยเรียนมิวสิกใส่เพลงกันดิ
สีกะสีกะใจห่างๆ
เอาเจ้าไม่เคยฟังเพลงดิมันต้องมีนางเอกมิวสิกนะ
มีอยู่มันยังบ่เป่าน้ำปานนี้
ตีเอาไม่สั่น
เอาเพลงเก่านั่นแหละอาจารย์
เอา
โอบโอบ โอบโอบอย่างเขาเดือนหกฝนกระตกพำพำอบมันพอล้อ ตึงตั้ง รู้แล้วล่ะรู้แล้วล่ะ มันเป็นอย่างท่านก็หลอกกันเดียวที่ว่าเขารู้เรื่องอยู่
เอากันนางเอก
เปียกมันละคนเองมาหลอกกันได้เป่ากันน่ะ
นางเอกมิวสิก
เป็นอย่างแท้แท้ ลอง
ไม่ เอาเพลงใหม่บ่ได้ตี
บ่เพลงนี้แหละไม่ได้เป่าน้ำ
คอยร้องบ่ได้ได้เพลงเก่าปานนี้แม่
อย่างเขาเดือนหกฝนกระตกพำพำ
โอ้ยเราผู้ใดสิจื้อได้ข้าวหนึ่งข้าวเดียวเอาลองเบิ่งกันนะ
ที่คอยเลย หลอกกับเมเกม
โอ้ยอย่าไปเป้าไกลๆก็ได้ดอก อย่างเข้าเดือนเจ็ดไปเก็บเห็ดอยู่กลางโคงบอกอย่างเงี้ย จักว่ายัง ผู้ใดแปลได้เบ้าสู้คอยฟังกันพี่น้องฟังบอกจากคนได้หัน
แต่ยังว่าเดือนหกเดือนหก
ไปเดือนใดเสีย
เดือนเจ็ดแม่มึงสิ
คอยไก่ที่สั่น
อย่างเขาเดือนหกฝนกระตกพำพำ
ตี พวกกันยังว่าคนหลอกว่าได
ร้องมันได้บัดนี้
เอาไม่กันนะเอาไม่กันนะ คนหลอกว่าไดสิมาบังคับให้มันได้จังเดียว แต่ก่อนรับก่อนเนี่ยคอยแก่อยู่3 เดือนพุ่นไหม เออ มาสั่งเถอะเนาะ โอ้ย อย่างเข้าเดือนเก้า มาก็ดาว ยังอีก อีหยังก่อ โอ้ยนายกอยู่ใส่เรามาแปลกไปเลยไปอย่างเนาะ ว่าหยังก่อเดี๋ยวนี้
ตายน้ำแล้วกูบาด ก็ยังว่าเดือนหกเดือนหก
เอาเดือนหก
ผู้ได้สอนมึงเดี๋ยวนี้
พูดดิ
บักนักเรียนกศน
หาว่า
จางเขาเดือนหกฝนกระตกพำพำ
อย่างเขาเดือนหกผมก็ตกพำพำ
เออ
โอ้ยสำนีนึงติ
ร้องอันใด
เอาไม่กันอาจารย์นักดนตรี พอจีจื้อได้ยี่ดอกอันนี้ อย่างเขาเดือนหกผมก็ตก เดือนหกเนี่ยเดือนหกเนี่ยลองซอยไปเนี่ยอย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกปล่อยปล่อย
มึงสิมาหลอกกับแม่แกมึงสิ คำย้ำน้ำกูเลี้ยงหลายๆมึงก็บ่ลองได้ น้ำกูไม่สิไปจ้างเขาเดือนหกเองย้ำนี่ กูแล้วละมึง
เอาคอยจะร้องถือปานนั่นตัว
ถึงแล้วกูเมื่อน้ำแล้ว เอ็ดเอาเปรียบพระโลกพระงาน
เอาเปรียบปองใด เจะของร้องเพลงว่าถืออีก
จะไหนกี่ อย่างเขาเดือนเจ็ดอย่างเขาเดือนเก้าแม่มึงสิ น้ำเมื่อไรอย่างเขาเดือนหกฝนกระตกพังพัง
โอ้ยเจ้าบ่เข้าใจเพลงเจ้าเปื้อ
มึงละปึก
อย่ามาเว้า
นับทั้งหาทั้งสิบเอาบุนี่
โอ้ยภาษานับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยังสิพ่อ
เอาจังที่
เอาใจไหน
ปฏิภาคาบักนี้ใช้ข้างหน้าเวทีแก้แค่
โอ้ยจะเป็นเก่งคักเนาะ
นับแต่หนึ่งหอดสิบ
เออ
ผู้ใดลงสิบผู้ใดถือตีหัว เอาวะ
ผู้ใดลงสิบผู้นั้นถือตีหัว
เออสมมติว่ากูลงสิบกูก็ตีหัวมึงป๊อกจังสี่
เทียหนึ่งเหรอนะ
ขันมึงลงสิบกูก็ตีหัวป๊อกจังสี่
สองเทียเหรอนะ
ยื้อได้บ่
เทียได้เอามา
ขวดกูเม็ด
ของข่อยได้ข่อยไปเอาน้ำมากินคัก
เอา กูเก่งนะปอนแต่ละแนวตีข่อยมันเก้าอี้นี่บ่คือลำโลก
โอ้ยก็สิพูดดอก มามามา
ได้แล้วได้แล้ว
มานับให้มันแล้วมันทัว
เดินรถโรงพยาบาลไปโลด
แม่
ฮะ
เอาขวดเดียวกันนี่ก็ได้ดอก
บ่มันบ่ทันใจ
ขวดเบียร์พวกนี้ฮะน่ะ
กับขวดเบียร์แล้วขวดเปล่าซื่อๆดอกเขาบ่แพงดอก
โอ้ยขวดเปล่ามันก็แตกย้อนเด้อเนี่ย
แต่กับขวดซื่อๆมันจะแพงอย่างก็เดียวเถอะบุญ
โอ้ยพ่อบอกขึ้นอย่างเดียวหนึ่ง
เอานับเก่งนับสอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิหลอกบ่ ตัว
สวดๆ นะคะ
สวดสวดให้เขาเล่นบ่ได้แล้วเป็นบ้า
หมดเวลาแล้ว
ฮะ
ค่ะ มันหมดเวลาแล้ว เขาสิมาอันนี้แล้ว บัดที่นี่มีแนวของ
โอ้ย
เชิญนะคะ
ให้เขาขี่รถไม่ได้หยังมาเล่นซ้ำนี่เนี่ย
เอาไว้ติดต่อใหม่จากเมืองใหม่นะคะ โอกาสหน้า
สิบ่ชาติหน้าข่อยเห็นเฒ่า ข่อยสิบ่ตายก่อนซะบ่
ตัวฮอดปีหน้าแล้วสิได้มาน้ำหมู่ติ
มาแห้งขัง แห้งเฒ่าแห้งขัง สมาคมหมอลำกาฬสินธุ์
ขังอยู่หั่นแล้ว ขังแล้วเรามาน้ำหมู่แต่เบาหวานแต่โรคเก่า เอาสวดสวดเล็กๆ น้อยๆ จากทีมตลกพี่น้องเอ้ย เวลามันหน่อย
อาจจะตัวไปหัวปวดมันมาขัดตลกข่อย
เจ้าว่ามันจากคณะอยู่นี่
แปดคณะกะช่างหัวปวดข่อยเล่นบ่ได้เลย
17 คณะ
เอาหญิงหญิง จ้ะ ไม่ปวด
เอาให้พี่น้องฟังเต้ยม่วนต่อ ตลกเฮากะสิพักไว้ส่ำนี้ซะก่อน ปีหน้าจังมาใหม่
ลำเป็นน้ำหมู่บ่เลยอยู่สูง
มีแต่